อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับจินา sarina mm ค่ะ ดูนะคะทุกคน หิมะมา ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ยังเข้ามาชมแล้วก็ให้กำลังใจจินามาเรื่อยๆเลยนะคะ ช่วงนี้อาจจะตอบช้าไปบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน วันนี้จินาจะนำเสนอเกี่ยวกับหิมะอีกแล้วนะคะทุกคน ดูสิคะทุกคนหิมะมาเยอะมากเลยนะคะ หิมะหลงฤดูค่ะทุกคน เดือนเมษาก็อย่างที่จินาบอกนั่นแหละนะคะ มีหิมะมาเรื่อยๆเลยนะคะ 2 วันติดๆกันเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน ดูนะคะ คือแบบว่าหนามากเลยนะคะ แถวถนนเนี่ยคือแบบเต็มมากจริงๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตอนเช้าก่อนที่จะไปทำงานเนี่ย จินาจะต้องขูดกระจกด้วยนะคะ ขูดเอาหิมะออก คือว่าหนามากเลยค่ะทุกคน หนาประมาณ 10 เซนติเมตรได้นะคะ อยู่บนกระจก ดูรถพี่นะคะทุกคน เต็มไปด้วยหิมะเลยอะตอนแรกปกติแล้ว ถ้าสมมติว่ามีหิมะตกบนกระจกเนี่ย คือจะไม่มีน้ำแข็งเกาะนะคะ แต่วันนี้คือแบบว่าที่กระจกรถอะมีทั้งน้ำแข็งแล้วก็หิมะ ก็แสดงว่าตอนแรกก็คือจะเป็นแบบว่าน้ำแข็งเกาะกระจกก่อน หลังจากนั้นก็หิมะตกทำให้กลายเป็นว่าสองเด้งเลยค่ะทุกคน จะต้องทั้งขูดกระจกแล้วก็จะต้องขูดหิมะออกนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร วันนี้จินาไปทำงานทันพอดีเลยนะคะ โชคดีมาก แต่จินาไม่นำเสนอที่ทำงานนะคะ วันนี้เพราะว่าไม่มีอะไรมาก บรรยากาศก็ไม่ค่อยสวยมากอีกนะคะ ที่ทำงาน เอาเป็นว่าจินานำเสนอให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นบรรยากาศข้างๆทางไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ หิมะเต็มท้องถนนทั้งสองข้างทางเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสำหรับการรับชมในวันนี้ ก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ